กล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยท่านผม วันนี้มาจัดดาบพิฆาตอสูรภาคที่ผมชอบที่สุดผม โดยที่ผมจะเอาภาคหลักๆนะผมจะไม่เอาภาคแยกมานะผม ว่าเป็น ที่เป็นภาคแยกจะไม่เอามาผมซาเจมิของอะไรจะไม่เอามาผม จะเอาภาคเป็นภาคหลักผมเริ่มจากภาคแรกผมชอบมากนะครับผม จุดเริ่มต้นของทุกอย่างนะครับผม ผมชอบตอนทันจิโร่สู้กับลุยอ่ะ มันสุดยอดจริงๆว่ะ มันโคตรดราม่าเลย ตาไหลเลยโคตรสิ้นหวังอ่ะ สิ้นหวังด้วยลุ้นด้วยครับผมตอนที่ทันจิโร่มันก็ตัดคอลุยได้มันโคตรลุ้น กูบอกเลย แล้วกูชอบเพลงมากเลยครับผม เราลืมชื่อละ ไม่อยากร้องให้ฟังอ่ะ เจอซีเจอวากาโต พอ พารถไฟนิรันดร์ที่ผมให้ประมาณ ไม่อะไรมากปานกลางก็ไม่อะไรภาคนี้มากคือจูโร่ตายก็ไม่อะไร ภาคสองนี่ผมชอบมากๆชอบ part ดาคิกับกิวทาโร่นะผมย้อนอดีตบอกเลยโคตรซึ้ง ให้ไปหาดูเองไม่อยากเล่ามาก ภาคสามภาคอะไรวะ ปกป้องหมู่บ้านสร้างตีดาบอ่ะก็ ปานกลางอ่ะไม่อะไรมาก เนซึโกะ ไม่ได้ถึงอะไรมากว่าเนซึโกะที่ผมรู้แล้วว่าไงก็ โดนแดดได้อ่านงับแล้วแต่ ไอ้มูอิจิโร่ part ย้อนอดีตก็ ถือว่าดราม่าใช้ได้ ผมก็ยังให้ปานกลาง การสั่งสอนเสาหลักผมให้ เฉยๆว่ะ ไม่ได้อะไรมากก็ เรื่องก็ดีอยู่มีการ เล่าปมของตัวละครอย่างเช่นเกียวเมกับกิยู ในอดีตอะไรก็ว่าไป นี่ก็ ภาคปราสาทและขอบเขตที่ผมชอบมากๆผมภาคสุดท้ายแล้ว ยังไม่มีเป็นอนิเมะนะผมมีแค่ในมังงะบอกเลย แม่ง ดีสัสๆก็ใช้อยู่นี่เอาใครมาอยู่ดิ เอาเป็น ภาคนี้แล้วกัน ดูดีกว่าภาคนี้นะ เอาว่าเราก่อนแค่นี้ครับผมบ๊ายบาย ทำไมสั้นจังวะ เฮ้ย สั้นเกินคิดว่า ไม่เป็นไรจะเล่าแล้วอะ มาเล่าประวัติตัวละครไง <laughs> ไม่เป็นไรจะเล่าแล้วก็เล่าก่อนแค่นี้นะครับผม